สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มามีสินค้าหมด 10 เล่มนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูแต่ละเล่มกันนะคะ ฝากลูกค้าติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ไลฟ์สดด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีสินค้ามาลงน้อยนะคะ ก็ ยังติดงานสั่งของลูกค้าหลายท่านนะคะ ลูกค้าที่สั่งไว้นะคะ ก็รอหน่อยนะคะ ไม่รีบมากนะคะ สินค้าออกมาจะใช้งานได้จริงและก็ สวยงามนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็แอดไลน์โทรสายตรงหาแม่ค้าได้ 098-270-9213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรับน้องไปดูแลนะคะ ก็ทักมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือโทรสายตรงถามรายละเอียดของ สินค้าแต่ละเล่มได้เลยนะคะ ว่าชอบเล่มไหนนะคะ ความขนาดของแต่ละเล่มยาวเท่าไหร่นะคะ ก็โทรหาแม่ค้าได้ ถ้าฟังไม่ทันนะคะ วันนี้นะคะจัดโปรแบบเหมาๆให้นะคะ แพ็คคู่นะคะ ราคาย่อมเยาเบาๆกระเป๋าเพาะลูกค้าได้เลยนะคะ ราคาก็จะไม่แรงมาก สินค้าใช้งานได้จริงทุกเล่มนะคะ มาดูเล่มนี้กันค่ะ เล่มที่1นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ขนาดของน้องนะคะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ใบกวนอยู่ที่ 2.5 สันหนา 8 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ 6.5 เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ใบของน้องนะคะ เป็นเหล็กแหนบนะคะ ยาวรวมทั้งหมดนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 700 นะคะ ดูกันชัดค่ะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ มาดูเล่มที่2ต่อค่ะ เล่มที่2นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนาอยู่ที่ 8 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ค่ะ รับแพ็คคู่แบบนี้นะคะ อยู่ที่ 1,300 จัดส่งฟรีค่ะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะอยู่ที่ 1,400 นะคะ คู่หนึ่ง แต่ถ้าแบบโอนอยู่ที่ 1,300 จัดส่งฟรีนะคะ มาดูเล่มที่3ค่ะ รับแพ็คคู่กับคู่ไหนก็ได้นะคะ ที่ลูกค้าดูแล้วชอบเล่มไหนก็ทักแชทหรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ ถ้าเสียงไม่ดังคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือโทรหาแม่ค้าได้ โทรสายตรงได้เลยนะคะ เล่มที่3นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12 นะคะ ใบกวนอยู่ที่ 2.7 สันหนาอยู่ที่ 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6.3 ยาวรวมทั้งหมดเล่มนี้นะคะ อยู่ที่ 18.5 ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ค่ะ ดูกันชัดค่ะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ รับประกันตลอดการ ใช้งานนะคะ งานหนักงานเบาดูได้นะคะ สินค้าทางร้านเราจะเน้นใช้งานหนักอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสนใจ เล่มไหนก็โทรหาแม่ค้านะคะ มาดูเล่มที่4ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแลมโบ้นะคะ เล่มที่4ค่ะเป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12.3 ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนาอยู่ที่ 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6.3 ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 18 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ค่ะ รับแพ็คคู่กับคู่ไหนได้นะคะ รับแพ็คคู่อยู่ที่ 1,300 จัดส่งฟรีนะคะ เล่มที่ 5 ค่ะ เล่มที่ 5 ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 8 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดนะคะ เล่มนี้อยู่ที่ 18 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ค่ะ เล่มที่ 6 ค่ะ เล่มที่ 6 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12.3 ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนา 8 มิล ด้ามอยู่ที่ 6.5 ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 18.5 ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ค่ะ เล่มที่ 7 ค่ะ เล่มที่ 7 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12.2 ใบกว้างอยู่ที่ 2.7 สันหนา 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ 18 นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ค่ะ เล่มที่ 8 ค่ะ เล่มที่ 8 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12.4 ค่ะ ใบกวนอยู่ 2.7 สันหนา 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 18 ด้ามอยู่ที่ 6.3 นะคะ โทษทีค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ค่ะ เล่มที่ 9 นะคะ เป็นมีดแล่นะคะ เป็นเอาไว้สับกระดูกหมูได้แล่เนื้อแล่ปลาหั่นผักหั่นพริกมะนาวหั่นกระเทียมได้นะคะ รับประกันนะคะ แม่บ้านพ่อบ้านที่ยังไม่มีสินค้าตัวนี้ไว้นะคะ ก็เอาติดบ้านไว้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ ตัวนี้ อยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ เฉพาะใบนะคะ ใบกวนอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่6 นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดเล่มนี้จะอยู่ที่ 12.5 นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ค่ะ เล่มสุดท้ายค่ะ เล่มที่ 10 นะคะ ตัวนี้เป็นมีดแล่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว ใบกวนอยู่ที่ 2.6 สันหนาอยู่ที่ 5 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดนะคะ เล่มนี้อยู่ที่ 13 นิ้วค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่ 600 นะคะ รับแพ็คคู่แบบนี้นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 1,100 จัดส่งฟรีค่ะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบทักแชทได้เลยนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดมีแค่ 10 ชุดนะคะ วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูอีกรอบนึงนะคะ แต่ละเล่ม ลูกค้าใดที่สนใจรับน้องไปดูแลก็รีบทักแชทเข้ามาแอดไลน์หาแม่ค้าโทรสายตรงได้นะคะ เบอร์โทร 098 270 9213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้แม่ค้าถ่ายภาพเดี่ยวให้นะคะ ที่สนใจแล้วก็ ทักมานะคะ ให้แม่ค้าถ่ายให้ดูนะคะ ทางร้านเราก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านเราตลอดมาทุกๆสิ้นปีทางร้านเราก็จะมีสินค้าสมนาคุณลูกค้านะคะ มาร่วมสนุกกันนะคะฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ไลฟ์สดด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็แม่ค้าก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ ก็จะมีลงตามเพจของแม่ค้านะคะ แล้วก็กลุ่มสินค้านะคะที่ ลูกค้าติดตามนะคะ ลูกค้าท่านที่ติดตามแม่ค้าอยู่ก็คงจะรู้นะคะว่าแม่ค้าลงทางไหนบ้างนะคะ ก็จะลงทาง TikTok นะคะ YouTube ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ในกลุ่มของสินค้าที่ลงได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ รับประกันสินค้าตลอดการใช้งานนะคะ งานหนักงานเบาดูได้เลยนะคะ ในกรณีที่เกี่ยวกับสินค้าของเรานะคะ มีปัญหาให้ลูกค้าโทรหาแม่ค้า หรือว่าทักแชทหาแม่ค้าได้ตลอดเวลานะคะ นานแค่ไหนก็ได้นะคะสำหรับสินค้าที่ใช้การไปแล้วนะคะ แล้วก็ จะทางร้านเราจะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ใช้สินค้าไปแล้วนะคะ มัน สนิมขึ้นหรือว่ามันไม่คมนะคะ ก็ส่งกลับมาให้ทางร้านเราทำให้ใหม่นะคะ วันนี้แม่ค้าขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ